สวัสดีครับ เรา QDHouse Construction
เราสร้างที่อยู่อาศัยชั้นดี ค่ะปอแป้งค่ะ
ครับผมฟุกนิกครับ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะนิก
วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเช็คงานสีตัวบ้านกันครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับผม
แล้วมันมีขั้นตอนยังไงคะสำหรับการเช็คงานสี
งานสีนะครับต้องบอกว่าของเราจะมีส่วนของสี่ step ด้วยกันนะครับในส่วนของรอบแรกช่างก็จะทำการทาสีรองพื้นตัวบ้านภายในภายนอกไว้ก่อนนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของสีจริงรอบที่หนึ่งภายในภายนอกนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นเก็บสีรอบสองหลังจากงานต่างๆแล้วเสร็จนะครับ งานสีรอบสองเนี่ยเราจะค่อนข้างจะต้องตรวจละเอียดแล้วก่อนทำความสะอาด เพื่อหลังทำความสะอาดจะได้เก็บสีให้น้อยที่สุดนะครับ เนื่องจากหลังช่วงทำความสะอาดอาจจะมีบ้างครับเล็กน้อย
ค่ะ
เครื่องมือไปโดนผนังหรือรอยขีดข่วนก็จะมีการเก็บรายละเอียดสีรอบสุดท้ายครับ
อืม ก็คือมีสี่ step ด้วยกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวนิกพาแป้งไปชมเนาะ รอบๆบ้าน
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ ในส่วนของงานตรวจงานสีภายนอกนะครับ เราก็จะไล่เช็คไปตามจุดเลยนะครับ อย่างเช่นภายนอกนะครับ ก็จะดูในส่วนของสีนะครับว่าทาในส่วนของตรงนี้เป็นสีเดียวกันหรือเปล่านะครับ ไม่มีด่าง ไม่มีคราบเลอะเทอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของไม่มีหลุมหรือเศษของก้อนสีนะครับ ติดกับผนังนะครับ ตรงนี้
ก็คือดูว่ามัน smooth ไหม มันเรียบเสมอกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จะเป็นการเก็บ reflect ของงานนะครับ
อื
ตรงนี้
ม แล้วถ้าเกิด อ่ะ สมมุติว่ามันอ่ะมีจุดตรงนี้นิดนึงอย่างเงี้ย ก็คือเราก็จะแจ้งให้ช่างเขามาเก็บ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ เราก็ทำ
ค่ะ
ติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้ทีมช่างนะครับ ได้เก็บสีตามจุดของเราที่ติดไว้
อ๋อ
เราก็จะไล่ดูตั้งแต่ด้านล่างขึ้นข้างบนเลยนะครับ ตามจุดแต่ละช่วงต่อไปนะครับ แต่ละห้องนะครับ
ค่ะ ตามมาตรฐานของ QDHouse แล้วก็คือนิดนึงก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ ต้องการงานใช่ครับ
ต้องแก้ ใช่ค่ะ ผู้อำนวยการไซต์ของเราโหดมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือถ้าไม่เนียบก็คือไม่ผ่านค่ะ ช่างก็คือต้องเข้ามาเก็บงานอีกรอบ
ใช่ครับเป็นมาตรฐานของบริษัทของเราครับ
ไม่ไม่ว่าจะเซนส์ไหนเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นอย่างนี้หมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ก็คือรวมไปถึงโครงเหล็กที่เป็นโครงสำหรับ
หลัง กันศาสตร์
ใช่ค่ะเมทัลชีทด้วยก็คือตรวจหมดเลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับ ทุกจุดทุกมุมครับ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูภายในนะครับ เมื่อเราเช็คตรงนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้ทีมช่างแล้วก็จะทำการเข้าเริ่มเช็คภายในบ้านต่อไปครับ
ค่ะ ก็คือนิกจะพาเข้าไปดูข้างในบ้านก็คือเช็คสีภายใน
ข้างในบ้านต่อเลยครับ ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนำไปเลยค่ะ
ครับผม
เพื่อนๆเนี่ยตามมาเลยนะคะ
เชิญดูข้างในครับผม
ค่ะ
นะครับในส่วนของภายในบ้านนะครับก็จะคล้ายๆกับภายนอกนะครับโดยเราจะเริ่ม
ค่ะ
ดูทีละแผงครับเริ่มจากห้องใดห้องหนึ่งนะครับไล่ไปทีละแผงนะครับ
ค่ะ ก็คือเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะแผงนี้
ใช่ครับ
แผงนี้แผงนี้แล้วก็
ใช่แผงนี้ ใช่ครับเพื่อ
แต่ละห้องเนาะข้างบนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม ก็จะไล่ดูภายในนะครับก็จะดูในส่วนของเรื่องสีมีสีด่างหรือเปล่านะครับคล้ายๆกับด้านนอกนะครับแล้วเราก็จะไล่เช็คดูตั้งแต่ด้านบนในส่วนของงานฝ้านะครับเก็บสีเรียบร้อยไหมแล้วก็จะไล่มาดูตามมุม
ค่ะ
สีจุดต่างๆนะครับถึงด้านล่าง นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับตรงนี้ถ้ามีจุดตรงไหนที่แก้ไขก็จะทำการติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้ทีมช่างได้แก้ไขต่อไปครับ
ก็คือผู้อำนวยการไซต์ก็คือไม่ให้ผ่าน
ใช่ครับ
นิดเดียวก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ
นี่ครับ
ตามมาตรฐานโครงการของเรา
ครับ เพื่อความสวยงามครับเราก็จะไล่เช็คนะครับถ้าเป็นตามห้องนะครับก็จะมีในส่วนของประตูเก็บสีเรียบร้อยไหมมีเม็ดสีติดค้างไหมด้านบนทาครบไหมประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นตามผนังตามมุมห้องต่อไปเลยครับ อย่างห้องนี้ก็เก็บเรียบร้อย นะครับไม่มีปัญหานะครับเก็บสีรายละเอียดสีเรียบร้อยนะครับหลังจากทำความสะอาดนะครับก็จะได้เตรียมแผนส่งมอบบ้านได้ต่อไปครับ
ค่ะ ก็คืออันนี้คือ นิกตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วก็คือผ่านนะคะเพื่อนๆ
เรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือส่งมอบบ้านให้ลูกค้าต่อไปค่ะ ค่ะนิก และในส่วนของงานสีเนาะ จุดสำคัญที่สุดเลยคือที่เราต้องดูแบบละเอียด เลยอย่างเงี้ย เป็นจุดไหนคะ
นะครับอย่างภายในนะครับก็จะมีในส่วนของเรื่อง
ค่ะ
บานประตูนะครับด้านบนบางทีช่างลืมนะครับก็บางทีก็อาจจะมีแบบ ไม่ได้ทานะครับก็ต้องเช็คให้ละเอียดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของซิงค์ นะครับห้องครัวด้วยเช่นกันนะครับใต้ซิงค์
ใต้ซิงก์ก็คือ
ใช่ครับ
ต้องดูหมดเลยเนาะ
ใช่ครับบางทีช่างลืมทาประมาณนี้ครับก็ต้องเช็คให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงครับ
อืม
ในส่วนของภายนอกก็จะเป็นในส่วนของ คานลงจอดรถนะครับด้านนอก นะครับด้านบนคานนะครับบางทีก็จะมีลืมเหมือนกันก็ต้องเข้าเช็คเป็นระยะระยะว่าทาแล้วหรือยังประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ละเอียดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการไซต์นิกเนาะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานสีนะคะและทาง
ครับยินดีครับ
QDHouse นะคะเชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนำความรู้ที่พวกเรามาอธิบายในวันนี้เนาะนำไปใช้ก็คือจะเป็นการยก ระดับมาตรฐานของงานก่อสร้างให้แบบเป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะ
ระดับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับผม
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ